จากนี้ คอนกรีตยาวถึงน้ำตกทีซูเลยครับ
อ๋อ ตอนนี้เราได้นั่งรถ
ตอนนั้นงบ
สองแถว
เราเริ่ม
ของรีสอร์ทนะครับ จากท่าเรือ เพื่อที่จะไป น้ำตก
เป็นยูทูบเบอร์
ทีลอซูนะครับ ระยะทาง 3 กิโลเมตร 3 กิโล 13
14
14
กิโลเมตร
10 กิโลเมตรโอเคนึกว่า 3 กิโล โอ้
โหกิโลแมวไกลกว่า14กิโลไทยนะ
ก็ ทางค่อนข้างที่จะลุยๆหน่อยฮะ
ไม่หน่อยฮะลุยเลย
เริ่มจะเมารถกันแล้ว
เริ่มจะอ้วกแล้วนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติทีลอซูใช่ไหมพี่ ขับรถขึ้นมา 14 กิโลเมตรนะครับ ก็ นั่งพักสัก 15 นาทีแล้วก็เดินเท้าไปยังน้ำตกประมาณ 1 กิโลครับพี่ 1 กิโลครึ่งครับ
แว็กใช่ไหม
สั่งสม อุดมการณ์ฝ่าฟันเพื่อมวลชน
ถึงแล้วหนาวไหมครับข้างใน
เย็นครับเย็น
อ๋อ
ต้องไปถึงแอ่งบนเลยนะ
ต้องไปให้ถึงพี่เขาบอกต้องไปให้ถึงแต่โล
ประมาณโลครึ่ง ไปเราใกล้จะได้เจอความสวยงามของน้ำตกทีลอซู เป็นน้ำตกที่
รอซู
สวยอันดับหนึ่งของประเทศไทย
นี่เพิ่งมาเที่ยวครั้งแรกใช่ไหมครับ
เหลืออีก1 กิโลครับผม ผ่านไปแล้ว500 เมตร
ท่องเที่ยวอีกเยอะ
ก็ ในนี้ก็จะมีต้นยางนาเยอะฮะ ต้นเบลอเลยก็จะมีร่องรอยการเผาน้ำยางไปทำขี้ใต้ป่ะพี่
ครับที่ใต้ครับ
ขี้ใต้
ก่อไฟไว้สำหรับหน้าฝนนะครับ
ครับ เป็นเชื้อไฟชั้นดีเลย ไปต่อครับผม นี่เห็นหมวกที่พี่เขาใส่ไหมครับ ทำจาก เขาเรียกอะไรนะ
ใบไผ่
กาบต้นไผ่ นี่เห็นไหม
กาบยังไงกาบอย่างนี้
ไม่ใช่อันนั้นเบญจาคประดิษฐ์ นี่ครับเอาไปทำหมวกขายใบเท่าไหร่พี่หมวก พี่เอสหมวกใบเท่าไหร่35 บาทโหไม่แพงนะเนี่ย ไปครับผมเหลืออีกประมาณ800เมตร ก็ผ่านเหลือ1 กิโลไหมเมื่อกี้ กิโลก็พันเมตร ใช่ ตอนนี้เราถึงน้ำตกเล็กแล้ว
บางคนเขาไม่รู้นะครับ
ก็สวยเหมือนกันนะเขาห้ามเล่นน้ำเพราะว่า อันตรายใช่ไหมพี่ หรือว่า
ลึกลงเล่นน้ำไม่ได้นะน้ำลึกครับ
อ๋อน้ำลึก
ตรงนี้ก็ช้างสองตัวสามตัวนะครับ
อ๋อ
แล้วคือน้ำนิ่งด้วยน้ำเขียว
อ๋อเขาวัดระยะด้วยช้าง
ช้าง
ช้าง3 ตัวนี้ก็ตึก2 ชั้นเลยนะ20 เมตร ไปต่อพี่
ไป
let's go มาอีก500ครับ อีก500 เมตร ก็ประมาณ609นี่ เหลือ100 เมตรเราจะถึงแล้วนะครับ แบตก็ใกล้จะหมด ไปแล้ว เดี๋ยวพี่จะเอาแบต โอ้โห เสียงดังจริงๆ ทีลอซู ดูความสวยงามนะครับ อ๋อ
ไปเดี๋ยวผมหา
บ๊ายบายครับขอจบคลิปนี้ก่อนนะหนาวมากเลย เดี๋ยวเขาจะปิดอุทยานประมาณ5 โมงครับ เจอกัน